สวัสดีครับกับช่อง bee Racing นะวันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาแนะนำนะเป็นแนวทางแล้วบอกวิธีนะเหมือนเดิมนะกับช่องแบบนี้สาระดีๆนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับกับ bee Racing นะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวเฮียจะมาพูดถึงแผ่นแมกกาไลท์นะครับสมัยก่อนนะมันจะไม่มีหรอกนะครับว่าไอ้แผ่นพวกเนี้ยคือแผ่นอะไรแผ่นกันความร้อนไม่มีนะส่วนสมัยก่อนเราที่เราจะมาหาใส่ไอ้แผ่นรอง คอลีดเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นไฟเบอร์กันความร้อนแผ่นรองคอลีดเนี่ย มันจะเอาของอะไรเว็บ เอส หนึ่งสองห้ามาแปลงใส่อ่าเอาตัวมีโออ่ะเดี๋ยวอันนี้คอมีโอนะก็ต้องเอาของมีโอมาใส่นะครับแล้วพอพอดีถ้าเฮ้ยเราใส่ลูกตรงลูกโตเยอะใส่อะไรเยอะใส่สีวาล์วเยอะเราต้องคว้านหนักพอคว้านหนักปุ๊บขอบมันจะเริ่มบางนะครับตัวนี้นะครับขอบมันจะเริ่มบางแล้วพอเริ่มบางปุ๊บมันก็จะแตกหักง่ายถ้าเราถอดเข้าถอดออกถอดรื้อนะครับหรือก็มีการแตกบิ่นเสียหายได้ง่ายนะครับผมแผ่นกันความร้อนตัวนี้อันนี้เป็นของแท้เหมือนกันก็แผ่นหนึ่งก็ ห้าหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทก็แล้วแต่ร้านค้าละกันเนาะกับแผ่นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งสองห้า เอส หนึ่งสองห้า เอส ก็จะจะกว้างกว่าหน่อยนึงแต่กว้างกว่าหน่อยนึงแต่รูมันจะไม่ตรงกับคอมีโอเราก็ต้องคว้านรูเพิ่มนะครับแต่คอแผ่นมันจะใหญ่กว่ามีโอนะก็แล้วแต่เป็นทางเลือกแต่ตอนนี้สมัยใหม่เนี่ย เขาก็ผลิตแผ่นแมกกาไลท์ขึ้นมานะครับผลิตแผ่นแมกกาไลท์ขึ้นมาจริงๆแล้วเขาเอาไว้ใส่สีวาล์วเพราะสีวาล์วฐานมันใหญ่เราจะไปใส่มีโอมันไม่ได้นะครับเพราะว่าสีวาล์วเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ารูมันใหญ่มากตรงกลางแล้วก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปดอกไม้จะเป็นรูปอะไรก็แตกต่างกันไปก็แล้วแต่ชนิดของฝาสี่วาล์วนั้นๆที่เขาจะผลิตออกมานะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าตัวเนี้ยมีหลายแบบนะของสี่วาล์วมันจะมีแบบหนึ่งแบบสองแบบสามจะมีแบบเรียวยาว จะมีแบบกลมกว่านี้จะมีแบบใหญ่อันนี้เป็นจะเป็นใหญ่สุดนะครับแต่เฮียจะเอาใหญ่สุดมานะครับเพราะว่ามันมันก็จะจะใส่ได้หลายลูกเพราะว่าใหญ่สุดพวกสี่วาล์วพวกนี้เดี๋ยวนี้มันก็ลูกหกสิบอัพหมดแหละเดี๋ยวนี้ก็ ถ้าเป็นหกหกชักห้าสมัยนี้ก็พื้นๆไปแล้วนะครับพื้นๆสมัยนู้นโอ้ยสองสามปีที่แล้วหูตาแหกโอ้ยหกหกชักห้านี่ลูกใหญ่วิ่งดี หัวแถวหัวกลุ่มเดี๋ยวนี้นะหกหกชักห้านะแบบโอ้โห พื้นๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เข้าไปหกหก หกเจ็ด หกแปดชักเจ็ดชักเก้าชักสิบไปเจ็ดสิบกว่ากันหมดแล้วนะครับนะเราก็ แล้วแต่ความชอบของคนที่จะทำกันนะครับโอเคทีนี้เราก็เขาก็ผลิตพวกนี้มาเขาเรียกว่าแผ่นแมกกาไลท์นะครับก็จะเป็นสำหรับพวกสี่วาล์วนะจะสไตล์แบบนี้แต่ถ้าเป็นแผ่นแมกกาไลท์แบบว่าแบบนี้สไตล์มีโอนะครับสไตล์มีโอแต่แผ่นเนี่ยมันจะหนากว่า เห็นไหมเอ่ยมันจะหนากว่านิดนึงนะครับแผ่นตัวนี้มันจะช่วยอะไรเฮียเคยลงไว้ก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะครับแผ่นเนี้ยมันจะช่วยในรอบเดินเบาให้มันนิ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปตรงไปติดไฟแดงเดินเบาติดอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เครื่องนิ่งเดินได้สะดวกแต่ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยส่วนใหญ่รถนะบางคันก็เป็นบางคันก็ไม่เป็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็น พอเดินเบาปุ๊บเครื่องมันเร่งมั่งร้อนลงมั่งเดินเบาไม่อยู่มั่ง เดี๋ยวเครื่องก็ชูดขึ้นมาอืออ่ะพอเราเดินเบาแล้วพอเครื่องเย็นแม่งก็สตาร์ทแล้วผ่อนระดับอีกเราก็ต้องไปหมุนตัว เร่งให้มันเร่งอีกพอเครื่องร้อนมากเครื่องก็เร่งอีกนะก็คือปัญหาของแผ่นไฟเบอร์นี่แหละเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะต้องดูดเข้าจากอากาศตรงนี้แล้วมันก็จะวิ่งมานี่นะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างมันจะไม่เหมือนหัวฉีดนะครับ คาบูมีผลมากกับแผ่นตัวนี้นะครับมีผลมากกับแผ่นตัวนี้เพราะว่าก่อนมันจะวิ่งเข้าแล้วพอตรงนี้คอเนี่ยมันร้อนถ้าเราไม่มีแผ่นไฟเบอร์คอลีดนะฝามันร้อนนะเคยมาขี่แม่งมือจับไม่ได้เลยนะแล้วมันก็จะวิ่งดูดตามนี้ขึ้นมาแล้วตามนี้จะร้อนแล้วมันจะทำให้ระบบน้ำมันเราอะที่เราจูนไว้ในถ้วยอะมันเพี้ยน พอมันเพี้ยนเสร็จปุ๊บแม่งเดี๋ยวท้ายแม่งก็บางเดี๋ยวความร้อนมันก็พอร้อนปุ๊บแม่งมันก็เผาผลาญน้ำมันหมดน้ำมันก็ไม่ค่อยอยากจะลงไปไอดีพอมันไม่ลงก็จะทำน้ำมันให้บางพอเครื่องมันไม่ร้อนก็น้ำมันก็จะท่วมนะเราก็จูนไม่ได้สักทีนะครับมันก็คือเป็นมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาแล้วกัน นะครับคนเราต้องใส่แผ่นอันนี้แต่บางคันคิดว่าเอ้ยผมไม่ใส่แล้วผมไม่เป็นอ่ะตามใจก็แล้วแต่ละกันฮะแต่ถ้าเป็นเฮียทำเฮียจะใส่ทุกคัน นะครับใส่ทุกคันจะมีผลหรือไม่มีผลใส่ทุกคันนะครับเพราะว่าของเดิม standard มาเขาก็ใส่มานะครับมาจากโรงงานนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้ระบบน้ำมันคอตรงนี้มันเย็นขึ้นมาหน่อยนะครับน้ำมันมันจะได้วิ่งเสถียรดูดไอระเหยน้ำมันมาดีๆนะครับแล้วเครื่องมันก็จะนิ่งเครื่องมันจะไม่เร่งวูบวาบวูบวาบ แล้วก็ไม่ติดหนาไม่ติดบางนะครับเราจูนแบบไหนมันก็จะอยู่แบบนั้นตลอดนะลองดูวันนี้เฮียก็มาคุยให้ฟังกับแผ่นแมกกาไลท์นะครับก็แผ่นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะแผ่นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทอาจจะแพงกว่าแผ่นมีโอแผ่นมีโอแผ่นหนึ่งสองห้า เอส นะครับก็ลองเลือกใช้ดูวันนี้เฮียแค่มาพูดเป็นแนวทางให้ฟังนะครับว่าใครจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่แผ่นแบบนี้ก็จะทนกว่า ตามท้องตลาดทั่วไปก็มีขายนะครับผมนะอันนี้เฮียก็มาเป็นทางเลือกแล้วมาเล่ามากล่าวให้ฟังนะครับใครสำหรับที่แบบว่าเฮ้ย เดินเบาไม่อยู่จูนไม่ได้เดินเบาไม่นิ่งเดี๋ยวผ่อนแล้วดับนะครับลองใส่แผ่นอันนี้ดูนะครับแล้วก็ทากาวให้ดีนะครับแล้วก็ขันเข้าไปนะแล้วลองใช้ดูนะครับผมอ่ะวันนี้ก็คงได้สาระไม่มากก็น้อยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ